ใช่แล้วตาม
นี่ไงไอ้
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ประธานนั่งนี่เลยค่ะ
มาจากไหนครับเนี่ยนั่งเลยครับผม
มาจากไทยในเมืองค่ะจ้ะ
โอ้นครนี่บ่ครับ
โดยมาจากมัน
โอ้นครพนมมายังครับเนี่ย
วสิมาขอสมัครร้องเพลง
ร้องเพลง
โดย
โอ้โดยปานสาวฝั่งคุณเนาะอัน
เป็นลูกครึ่ง
โอ้ซื้อยังครับนี่
ชื่อบีมจ้ะ
ซื้อบีมอ๋อมีมีมีเพจมีอย่างอยู่บ่มีช่องอย่างอยู่บ่
มีมู มีค่ะ
ช่อง
อ่าบีมสาวย้อ
ชื่อว่าจัง บีมสาวย้อเนาะอ๋อ
บ้านนาบีมสาวย้อบ้านนา
อ่าอ่า อันนั้นชื่อยังครับ
อ้อนค่ะ
ออนโอ้อันนั้นเลยครับผม
ลิต้าค่ะ
โอ้บีมออนลิต้ามึงได้ชื่อยัง
กะลิน
ขี้กระหลืนโอ้ร้องร้องเพลงแนวใดครับนี่
ลูกทุ่งค่ะ ลูกทุ่งหมอลำ
ลูกทุ่ง ลองร้องสดๆจากท่อนได้อยู่บ่
ได้อยู่จ้ะได้อยู่
อ่าลองมาดูครับ
เอาท่อนฮุกเลยบ่
เออท่อนฮุกเลย
<coughs>
เดี๋ยวจะให้พี่ให้น้องเพิ่นฟัง
โอเค ต้องฮักให้สุดใจ ความซื่อต้องได้ หัวใจต้องสู้ ต้องทำให้รู้ว่าเป็นฮักแท้ พ่อแม่เชื่อถือ
โอ้
พอได้บ่
โอ้พอได้อยู่เลยพอได้อยู่ครับ
ตื่นเต้น ตื่นเต้นแบบมาเห็นประธานห้างแล้วแบบรู้สึกแบบเสียงสั่นเลย
อืม ครับผมโมเป็นยังลองดูดูครับผมนี่ยังตามมันเสียงดีอย่างก็ตามมึงลองซิงเกิลดูอ่าท่อนนึงไอ้มีมียังมึงมียังโอ้ยแล้วจะเป็นไปนี่
มามาแล้วเอา
อ๋อ ไม่อย่างอีก
มาจากไหนอะน่ะ
ไม่อย่างอีกบัดนี้
อ้าว
โอ้ยอย่างไรก็มีอย่าอย่าไปอันนี้ครับเด้อลูกหลานผมเลยแหละมัน
หมอ
ตอนยังน้อยมันชื่อเขาตีหัว
อ๋อ
ครับบางนี้มันเป็น
ตายแล้วแต่อีตนแล้วเนาะ
มันเป็นรักไอ้มะม่วงเขามะม่วงกับมะม่วงบุซุกสำหรับ
ปลาปลาปะเออยาสูบ
อ่ะ
ยาสูบกู
มาพี่มาพี่มึงอยู่พี่
พี่พี่พี่เขาโฮมก่อนฮอน
มาพี่ไม่มีพิษมีภัยดอกมันถ้าเป็นทรงนี้ครับอย่าไปถือสามันโอ้ไม่อย่างพวกอย่างหมาไม่อย่างนะ
โอ้ยเอา
โอ้ยช่วยโอ้ย
เอาละ
ไม่อย่างนี้
ตกใจหมด
ขนมขนมขนม
อ๋อ
อ๋อ
โอ้หวานขนมขนม
ขนมอ่านั่งก่อนครับ
ขนมหน่อย
ว่าเป็นอย่างอีหลีป่ะนี่
บ่บ่บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
ขนม
โอ้คือห่วยค่ะแค่บาทนี้
มันเห็นเป็นไปที่มันกับหูจักพี่จังน้องลานทรายแท้ๆเลยครับ
อ๋อ
ลูกตาสุด
อื
มันเห็นมัน
มซื้ออย่างนะคะซื้ออย่างนะลูกลูกไผ่นะ
ลูกตาสุด
ซื้อ ซื้อซื้อตีตีผมครับ
อ๋อ
พี่โน่งชื่อมันนะเห็นเป็นแบบนี้นี่แต่ว่ามันกับหูจักสัมมาคารวะเด้หูจักผู้รักผู้ใหญ่ไอ้เลี้ยงมันมาแต่น้อยพุ่น
ครับ
เห็นหรอมารยาทดีไอ้เลี้ยงมันมาแต่น้อยพุ่น
ค่ะ
ครับ
พอพอแล้วใกล้ใกล้โพด
เราคือสิฮักเจ้าหลายเนาะเออ
ไกลโพดไกลโพด
น้องน้องกันไหน
อ๋
ร้องกัน
อืม
อ
อืม
อ๋อค่ะ
มันร้องเพลงม้วนอยู่ไหนเห็นไหมนี่นะ
อืม
หมอโอ้
เออ
อยากฟังอ่ะ
เอา แต่ถ้ามึงไปเอาไมค์แล้วมันร้อง เปิดเพลงมันฟังร้อง
ขอเงินนี่
เออมึงร้องเพลงนี้กูเอาเงินให้
อ๋อตามไปตามนะ
เออ
ไอ้ตามนะ
จื่อได้แต่บักตามจื่อได้บักตาม
อ๋อ
เปิดเปิดเปิดไมค์ให้กูเลย
อายอายนี่
ออกไอ้
เอาได้ละ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับ
ทางทางนี้ทางนี้
ที่ถามที่ถาม
ตลกนะมึงนะ
เอามาฟังเพลงเพลงหนัง เพลงเพลงครับ
ไม่เห็นผู้สาวก็ได้เลยนะมึงเนาะ
อัน เพลงเพลงเพลงไหนก็ได้ที่ที่รู้สึกว่าร้องม่วนที่สุดเลย
อืม
เขาจะร้องขอขอเป็นเบียร์แล้วเฮ้ย
มึงชอบเป็นเมียเลยเดี๋ยวนี้
มา
เฮ้ยใจ
โอ้บักกันนี่เบิ่งสภาพมึงนะแม่ เอาลองลองน่าฟังอยู่นี่
แล้วใครอ่ะแล้วใครอ่ะ
ผมจื้อไว้เลย
แล้วจะจะเป็นใครหรือไม่
โอ้ เห็นคนใหม่แล้วได้หน้าลืมหลังนะมึงเนาะ
แล้วมึงมาจากไหนเนี่ยมึงมาจากไหน
อืม ก็มาแล้วมึงฮะ
เลิกเลิกเลย
เอาเอาเพลงอย่าง
ต้องต้องออกไฟไหน
ฮะ
ต้องออกไฟ
ไอ้นี่ก็
ต้องไฟไฟออกไฟ
ไม้ออยไฟ โอ
ฟักคนนี้มึงเริ่ม
้นี่คือกูฟังมันออกผู้เดียวนะกูเลี้ยงมาแต่น้อยคน
ใจจับใจจับจับให้แหละ
เห็นห่วง
ถ้าจะมาแล้ว ถ้าจะมา
เอามานั่งนี่นั่งนี่นั่ง
ตั้งทางออก
ไปดีให้น้องไปมี ความสุข ถึงอ้ายเป็นทุกข์ส่ำใด ก็สิอดเอา อวยพรส่งท้ายคนที่อ้ายฮัก ให้น้องโชคดีกับเขา จากใจเปื้อนขี้เถ้าของอ้าย อ้อยไฟ
ตามไม่ได้หรอก มา
จบแล้วพอ เออพี่น้อง อืมว่าจะร้องเพลงคู่ได้เดี๋ยวจะจัดเพลงคู่ให้เด้อ
ได้ได้
เออไหน เอฟ ซี เป็น ให้เพิ่นตั้งชื่อให้ก่อนยังไม่ได้ชื่อตัวอยู่
โอ้
นักร้องอย่างนี้ รอบก่อนดางเขียว เดี๋ยวให้พี่น้องตั้งชื่อให้ว่า ชื่อนักร้องอย่างดี
อืม
อืมต้องมีต้องมีฉายาเด้
ฉายา
โอเคคือหายาของเขาเด้
พี่น้องอืม
อืม
โดยโดย
อืม
โดย
แต่ก่อนมันก็มีฉายาเด้
ถาม ว่า
น้องชายแท้ๆ
ครับผม
ของ ลำเพลินวงศกรนี่นี่
ครับผม
ชื่อว่าอะไร
เขาลำเพลินวงศกร
ลำพังก็จะเอาตัวเองไม่รอดนะครับผม แต่ก่อนร้องคู่กับเงาเสียงนะ
เอาเสียงครับ
เงาเสียงของสนุกสิงห์มาศนะครับแต่ก่อนนะครับ
ครับสนุกดีมากครับ
เขาก็คือ สุนัขสิงห์มูดนะครับผม กลับไหม
บักแบง
โอ้โอ้ มึงไป โอ้เบิ่ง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 พูดนะเป็นไปที่นะครับเดี๋ยวมันก็มานี่บ้านมันอยู่ใกล้ๆนี่มันมาแล้วก็เมือมันเห็นคนหลายไม่ได้ครับเห็น
เราอยากโตเนาะ
แมนมันมันเห็นรถหลายเห็นรถหลายมันยังมารถ ได้ห้าบาทสิบบาทเมื่อวานนี้ก็เอา
ลืมเอาเงิน
ลืมเอาเงิน
ลืมเอาน้ำอารมณ์ให้หวานนี้กัน ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยักโซครับไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บักติ้งโน่ง บักติ้งโน่งมันเป็นน้องชายแท้ๆของต้นฮัก อืมน้องบุตติมแต่ไอ้มันเป็นนักร้อง กะ ไอ้มึงไปเยี่ยวที่เสาไฟฟ้านั่น เอ้ยอันนี้กูว่าเลยตัว ไปแล้ว ครับสำนี่แหละพี่น้องเอ้ยนะครับไอ้ มึงจะไปโบกรถเขาไปโบกรถเขา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออ
เอ้ยเอ้ยรถชนกัน
เออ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 รถรถเออ นี่นี่
เออเอา
นี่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 พูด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  โอ้แล้วแต่มันจะเป็นไป
โอ้ย
อืมว่าที่แต่งเพลงมันร้องอยู่นี่ เสียงดี
อืม เป็นตาสนับสนุนเนาะ
ครับอันนี้อันนี้น้องน้องบีมอยู่นครพนมเนาะ
ค่ะอยู่นครพนม
โอ้สาวโยนครพนมพี่น้องฝากติดตามน้องบีมด้วย
ค่ะ
ค่ะฝากกดติดตามบีมด้วยนะคะ
นะครับผม นี่ครับผมเอาสำนี้เลยพี่น้องกล่อม